บ่ได้ลงอยู่เนาะ
สวัสดีครับ
มัน อะไร
วันนี้มาตกแพตกปลาน้ำโขง อยู่กลางน้ำโขงครับแม่น้ำโขงโอ้โห
เป็นไทยทิวทัศน์แล้วเนาะ
เออไทย
นี่ครับนี่ครับ
โต๊ะ
ไทยรอบไทยทิวทัศน์
มากับทีมงานพี่เยมช่างเหล็กครับ นี่ครับสูตรเหยื่อเราเยอะมากเลยครับวันนี้ โอ้โห หลายสูตรมากเลยครับ มารับชมกันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะลงเบ็ดครับ เริ่มรับชมกันแล้วจะมีตัวหรือไม่มีตัวครับวันนี้รับชมดูครับ
โอ้ไฮฟังลาวด้วยนะไฮมึงแข่งน้ำฟังลาวด้วยนะป้าป่าผมเมียงกันนะ
ไทยก็ให้รอบทิศแต่ว่าเนาะโอ้ย YouTube นี่กันเลย
เราทิวทัศน์สง่างามไฮให้เบิ่งได้ไล่โอ้โห
เออสง่างาม เอ็ดกันไหนเนาะออม
ทิวทัศน์สวยงามครับ
นี่ดอนเลยเนี่ย
ตกน้ำซะด้วยล่ะ
เสือมาปูแล้วเนาะ
นะ
พลาดไหม
จ้องตั้งหายอีตีอย่างเดียวเนี่ย โอ้ยการนี่เลย เนี่ยมึงว่ะเมียมึงเมียของมึงไว้ไล่มือเลยนะ
อ้อยเนี่ยมาอ้อย
ที่ทุยวะเอาไหมเอาไหม บ้านลงมึงนี่บ้านลงไอ้เบิ้งป่าน้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหตัวแรกครับ
ต้อง
มาแล้วครับกำลังกินข้าวครับโอ้โห มาเลยครับ โอ้โห ไหนครับ ไหนครับโอ้โห
เลือก ครับ
ดูครับดูครับท่านผู้ชมครับดูครับตัวใหญ่ครับ โอ้โหกำลังกินข้าวพอดีเลยครับโอ้โหว่าแล้วตัวใหญ่ครับ
ลงไปแม่เออ
โอ้โห นี่ครับโอ้โห
เขาขาปากอยู่เลย
โอ้โหกำลังกินข้าวเลยครับโอ้โหนี่ครับ
แต้มหนึ่งแต้ม
โอ้หนึ่งแต้มครับตัวแรกครับตัวแรกเลยครับโอ้โห
ล่าง
โอ้โหไซส์ประมาณ 2 โลกว่าครับ
เอาเพชรออกมันไหม
ไซส์สวยครับ
ตัวแรกแฮกมันหมายใหม่หมายใหม่
หมายใหม่นะครับวันนี้โอ้โห
นะ เฮ้ย
หอยหอยหอย
นี่ครับโอ้โหกำลังกินข้าวกันเลยครับนี่ครับ กับข้าวบ้านๆครับ
สั้นครับหรอ
ป่าน้ำใส ห้อยโหใส่ทุ่งเลยบ่ใส่ทุ่งกันก็ได้
ไหน
นะใส่ทุ่งกันก็ได้ บ่ไต่ปะ
ตายแล้ว ข้าวเนี่ย
ข้าวไว้ นี่บอก นี่บอก
ถุงอะไร
โอ้
<laughs> กำลังกินข้าวพอดีครับโอ้โห
กดเลยอ่ะ
กดเลยครับ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกครับโอ้โห
เออรายงานเลยมัน
<laughs>
รับ
ขัวกับไม่ทันเลยครับ
ยิงตกน้ำเลย
<laughs>
เสือกน้อยไม่ได้เอามาป่ะแล้วมีป่ะ
นี่ เสือกหอยนะ
เออเสือกน้อยนะ
บ่มีมีเสือกหอยเนาะ
น้อยลงเอามาไหม
มันได้สวยลังบ่ กินข้าวต่อ <laughs> เราหัวแล้ว
ขัวก็ไม่ทัน <laughs> โอ้โห
โอ้ยมันแล้วเว้ยไม่แล้ว
มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่เลย <laughs> หมายแรกตัวใหญ่เลย
ได้ลงคลิปแล้วจ้ะ
<laughs> ได้ลงแล้วได้ลงแล้ว
มีผลงานแล้วครับมีผลงานแล้ว
<laughs> มีผลงานแล้ววันนี้ มีผลงานแล้วครับ
สักโมงวะยังเนาะ
โอ้โห นั่นนะครับ ใสสวยครับ ตัวแรกปลาน้ำโขงครับ
โล โลกูว่า โลน้อยโลนึงบ่ได้
อยู่ได้
โลนึงได้อยู่เนาะ
อ่ะโอเคกินข้าวต่อครับ <laughs> กินข้าวครับ
ตั้งไว้
เอาแล้วครับ เอาแล้ว
อยู่บ่วะ
เอาแล้วครับอยู่
อยู่แล้วยกซื้อเลย
เอาละครับปลาอะไรครับลุ้นครับลุ้นครับ
เออ
โอ้
ลุ้น
บ่อยู่
อยู่ไหมครับ
น้อยวะ
ป้าจะดึงขึ้นครับแต่ว่าเนาะน้อยก็ได้ โอ้ยหนังเป้าเป็นเป่า
เอา
โอ้โหไม่อยู่ครับ ครับอีกตัวครับ โอ้โหลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุ้นแล้วครับ
เดี๋ยว
ลุ้นแล้วครับ
ห้ามไปแค่เรื่องวะ
มาครับมาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ แฝกเลยครับ ดู
โอ้โห ระวังเชือกระวัง อย่าเชือกโอ้ยความเชือกนะวะ กดลงกดลง
นี่นะครับ กินแล้วครับ
งอนอยู่ไกลอยู่งอน
พร้อมเชือกระเบิดสู้
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เลยเสือกแล้ว
เอามา
อยู่อยู่เรือรถสุด โอ้เสือกเส้นถึง เสือกเส้นถึงติดเสือกเส้นถึงหมดนะ
ติดแล้ว
ติดเสือกเส้นถึงก็เอ็ด
เห็นยังไง
อยู่ลุมหมดอยู่ถึงม้วน
จัก
เอาเหลือไปบ่ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเสือก
อ๋อ
มาพี่มาพี่
มันอยู่ลุมเสือกกันวะ
กดลง
อยู่ลุมเสือกกันวะอ้าว
นี่ครับ
เสือกอยู่ลุมเสือกวะ
กดเข้ามามันมาโยนบอกขันห้านบอกหันนะ อัดมันขึ้นรถ โอ้ยยอมไง
อัดเลยบ่มึงเอาอัดแล้วเนี่ย
โอ้เบ็ดน้อยกว่าไอ้ เบ็ดน้อยกว่า
นึบแดนึบแด
เบ็ดน้อย
โอ้ยผมเสือก
มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่ โอ้ออกอีกอยู่
อ๋อ
ออกเสือกแล้ววะ
ไก่เสือกแล้วไก่เสือกแล้วไอ้ ไก่เสือกแล้วมาเลย
โอ้ยอยู่ปล่อยไปรถ
เบ็ดเบอร์5หนึ่งเนาะ
เออสำนั้นไหนเล่นสำนั้นเนี่ย เออให้มันออกไปรถให้มันออก มันจะออกง่ายหรอก
<laughs> ขันแรงมันไม่โอ้ย
เดี๋ยว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ มาแล้วครับ ดูตัวนะครับ
เดี๋ยว
ดูตัวนะครับ
วันโอ้ย
ไอ้งอนไอ้งอนตักไหม
เดี๋ยว
ลากเข้ามา
ตักเลย
ตัก
โอ้โห เดี๋ยวขาเสียงไอ้
เอาเสื้อค้อมเลยเอาเบ็ดนะค้อมนะ
เดี๋ยว
เอาเบ็ดเข้ามาเลย โอ้โห
เฮ้ย
เอาละครับโอ้โหตัวที่สองครับตัวที่สองปลาน้ำโขงครับ
โอ้ยชิบไปเลยเนี่ย
หมดหอ
โอ้โหมี
โอ้ย
7 โล
ครับ7-8 โลครับ7-8 โลครับ
เอาเสือกมาเอาเสือกมา
เสือกเลย
เสือกเขียว
เสือกตัวไปนะ
เสือกเส้นใหม่
มีเส้นคอยนี่คือเส้นรถ
เดี๋ยวได้ไอ้
เดี๋ยวสีเขียว อยู่ในถุงนะอยู่ในกระเป๋าไอ้นะ
นะ โอ้โหโอ้สุดยอดครับวันนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ตัวที่สองมาแล้วครับ นี่ครับ
ว่างที่หมา
นี่ครับโอ้โหอยู่ครับ
ใหญ่อยู่เบาไปเอ็ดก็ได้
อยู่ครับอยู่ครับ โอ้โหน่าจะ8 โลได้ครับเนี่ย
สั่งมา
โอ้โห เกือบตกน้ำครับโอ้โหวันนี้ครับคุ้มค่าเลยครับ
ปลาช่างปลาช่าง
โอ้กดเทีเดียว3ตัวเว้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ <laughs> ผมว่าแล้วว่าวันนี้ต้องมีปลาใหญ่กินแน่นอน
สมใจมาดปรารถนา
อ้าว
ขันไอ้มาผู้เดียวแล้วมึงหี
โอ้โห
ดึงอยู่ผู้เดียวแล้วกว่า
<laughs> เดี๋ยวตาช่างดูนะครับว่าได้กี่โลครับ
ประมาณ7 โลกว่า
โอ้โหปลาน้ำโขงไซส์สวยครับ
ได้แล้วป่ะไหน
ดูครับดูครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนะครับนะครับนะครับถ่ายกิโลครับ
6 กิโลครับ
6 กิโลครับโอ้โห
6 กิโล1 ขีด
6 กิโล1ครับ มันตัวที่สองนะครับตัวที่สองแล้วครับโอ้โห
ซับเข้ามาเลย โอ้ซับมาให้รู้ผมเลย
ตัวที่สองแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้
อยู่เป้านะ
สุดยอดแล้วครับ
อันนี้น้องฟิล์มก็ อันไปโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของคุณพ่อน้องฟิล์มนะครับ เสียดายมากเลย ต้องมีสักครั้งที่น้องฟิล์มได้นะครับ นี่ ได้สวยนะครับเนี่ยวันนี้ก็ประมาณ กี่กิโลนะพ่อ
ประมาณโลกว่า
โลกว่านะครับ สำหรับวันนี้น้องฟิล์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องฟิล์มฟิล์มนะครับสวัสดีครับ